ฮัลโหลโอ้ คุณผู้ชม แก คือเราเพิ่งซื้ออันนี้มาที่ถ่ายอยู่เนี่ยคืออันนี้ คือ Osmo Pocket เฮ้ยมันใกล้ขนาดนี้ได้หรอก็คือหลังจากนี้นะคะเราก็จะมาบอกกันด้วยสิ่งนี้นะฮะเพราะปกติเนี่ยเรามีข้ออ้างในการ vlog ก็คือแบบ กล้องมันใหญ่ขี้เกียจแบกขี้เกียจถือก็เนี่ยเดี๋ยวจะลอง vlog ดู เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะนี่คืออัดอยู่ใช่ป่าวะ Good day ทุกคนคือวันนี้เรามีภารกิจจะต้องขึ้นพูดที่เวทีที่งานออกนอกเส้นเป็นงาน ตลาด art แล้วก็มีแบบว่าศิลปินมาร่วมกันต่างๆร่วมมือร่วมใจกันต่างๆจากตลาดจากกิจกรรมขึ้นมาวันนี้ก็เลยเชิญไปพูดตอนบ่าย 3 โมงนะคะตอนนี้บ่าย 2:30ยังอยู่ที่คอนโดอยู่เลยเพราะว่า โอ้ my god อัพโหลด ก็คือนางอัพโหลดอยู่ วันนี้วันเสาร์แล้วด้วยคลิปยังไม่ได้ปล่อยเพราะว่าอัพโหลดอยู่เดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินดูเดินเที่ยวด้วยนะคะคุณผู้ชมก็จะลอง vlog ดูว่ามันจะสำเร็จหรือไม่
ค่อยๆวางให้ก็ได้
อยู่ในงานแล้วนะเดี๋ยวเราจะต้องรีบขึ้น เวทีแล้วนะคุณผู้ชมวิ่งงานเขาน่ารักมากเลย ประเด็นคือ Point of View อยู่ไหนจะขึ้นเวทีพร้อมกันนะ Point of View บอก หลงทาง <laughs> เอาขอบคุณแล้ว Point of View มาไหนวะคน
สวัสดีค่ะ อย่าเอาเข้าใกล้หน้าบาน
มันไม่บานขนาดนั้นแกมันเป็นแบบคอปหรือเปล่าวะอันนี้ไม่รู้
มันบานเว้ยเอ้ยบอก
เอาเหรอ
สวัสดีค่ะ จะอยู่ตรงนี้เพราะน่าจะแบบเล็กมาก
ไม่
ไม่สนใจเพื่อนเลย
ทักทายทักทาย
แม่ค่ะ แม่รอแม่บอกว่าแม่
รำคาญตัวข้างที่ยุกยิกอยู่
ใช่ตอนนี้เสียสมาธิมากและทุกคนก็
แล้วทุกคนก็ยิ่งทำให้พอกลับมานั่ง
จำได้ว่าตอนนั้นน่ะ บ้านอยู่ บางนานะแล้วก็ลาบามาตรงนี้นะ ความน้ำพริกความเก๋ของบุญนี้คือสามารถขายน้ำพริกในงานขายของอาร์ตได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูคุณแม่ก่อนคุณแม่เนี่ยคุณแม่เขาก็จะขายดีอยู่กับคุณพ่อนะคะ คุณแม่ก็คือคุณแม่ประจำ สำนักพิมพ์ส่วนนี้ก็เป็นคุณพ่อคุณพ่อกำลังวุ่นวายอยู่กับธุรกิจบูธของนาง
งานหนังสือรอบนี้พี่อะตอมมีเล่มใหม่ด้วยนะคะ
นี่ยังไม่ดูบอกใครเลยนะเนี่ยคุณแม่คุณแม่น้องมีกล้องใหม่มาทักทายหน่อย มันดูใกล้ไปใช่ไหม มันเล็กมากเลยเว้ยอะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้เอาต้นฉบับมาขาย
<laughs> จริงเหรอ
ไม่ก็เอามาให้คนดูแหละ
แม่ขายทั้งเล่มเลยเหรอ
ไม่ขายทีละใบ
อ๋อ
แต่ยังไม่มีใครซื้อเลย
เอาใหม่ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปจับจ่ายใช้สอยกันก่อน ว่ามันมีอะไรบ้างในงานแห่งนี้นะคะ
ปั้นเอง ใช่ค่ะ
แกมันน่ารักมากนี่คือสิ่งนี้จ้า มันเป็นกำไลที่มันมีแบบกลุ่มดาวอยู่ในนี้
เนี่ยมันจะได้อย่างนี้
ฉันว่ามันเข้าไหมฉันว่ามันเข้านะ คอมรถขายหนังสือของเฮียเนาะ วันนี้ได้ของเยอะอยู่นะรวมไปถึงน้ำพริกในนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะต้องรีบกลับไป อัพคลิปเพราะว่านี่มันเรียนวันเสาร์แล้วแต่ยังคลิปยังอัพไม่เสร็จนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวจะแบบรีบกลับก่อน มา ตอนนี้อยู่สตูดิโอแล้วนะอยู่สตูของเรานะฮะอัพโหลดวิดีโอ ก่อนในระหว่างที่รอนางอัพโหลดลองดาวน์โหลดอัพโหลดนี้ก็จะมารีวิวว่าได้อะไรมาบ้างมีคูปองที่มันเป็นโลโก้เราด้วยเป็นตัวการ์ตูนที่เราวาดไว้ด้วยนี่ไม่ธรรมดานะจ๊ะมีแบงค์ของเราเองแล้วก็ข้างหลังก็มีแบบเพื่อนๆศิลปินเต็มไปหมดเลยอันที่หนึ่งก็แน่นอนก็ต้องเป็น หมูกระจกน้ำพริกหมูกระจก อร่อย เว้ยแม่โว้ย เกือบตกแตกอะ เข็มกัดลูกหมีน่ารักไหม น่ารักมันเป็นจี้นะ มันอาจจะไม่ชัดก็ได้ มันเป็นจี้ที่มันมีรูปกลุ่มดาวอยู่ในนี้สวยมาก เช่นเดียวกันกับกำไล ใช่กำไลไหมเขาเรียกอะไร กำไลแขนนะเป็น เรซิน รูปปั้นสวยมาก สวยมากคุณผู้ชมสวยมาก เป็นแบบเดวิดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะมีความอาร์ตเนาะหิวข้าวอะอัปเดตยังเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้จะอัพคลิปให้เสร็จเราจะต้องแก้คลิปงานงานหนึ่งนะฮะก็ดูว่ามันจะเสร็จกี่โมงวันเนี้ยอันนี้6 โมงละ <sighs> วุ่นวายจริงเลยอีเวนต์ก็ต้องออกงานก็ต้องมาแก้ ตอนเนี้ย ตี 1ละฉันเพิ่งตัดคลิปเสร็จแล้วก็เพิ่งอัพโหลดเสร็จคุณผู้ชม แล้วก็ต้องนั่งรอแก๊ปกลับบ้านแล้วแก๊ปนั้นก็ไม่รับฉันน่ะนี่น่ะนะความไม่มีรถน่ะนะก็ต้องพึ่งเทคโนโลยีและทำไมวะแก๊ปไบค์ก็ไม่รับหรอแก๊ปคาร์ก็ไม่รับหรอ อะไรก็ได้รับกูหน่อยกูอยากกลับไปนอนเป็นรูปกลุ่มดาวโอ้ได้แล้วว้าวโอเค กลับบ้านกันดีกว่า เย่